นะครับวันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องของมะเร็งนะครับคนจะได้เข้าใจเสียทีนะว่ามะเร็งมันมีต้นตอต้นเหตุมาจากอะไร ไม่ว่ามะเร็งอะไรนะครับจะมี ปัญหาอยู่ที่อวัยวะของเราเนี่ยทำงานผิดเพี้ยนหรืออวัยวะเราเสื่อมอยู่3อวัยวะ นะครับ ให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับอาหารที่เรากินเข้าไปนะมาย่อยที่กระเพาะด้วยกรดย่อยเสร็จก็ลงสู่ย่อยต่อที่ลำไส้เล็กกากอาหารก็สู่ลำไส้ใหญ่แล้วถ่ายเป็นอุจจาระสารอาหารก็เข้ามาเก็บที่ตับตับส่งสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดหัวใจก็ดูดขึ้นไปนะมาเลี้ยงเซลล์นะพอเซลล์กินอาหารกลายเป็นเลือดดำก็ถูกแบ่งมาฟอกที่ไต 25% ส่งกลับมาใหม่นะมาฟอกที่ปอดเพื่อให้กลายเป็นเลือดแดงนะครับโดยอวัยวะทั้งหมดนี้นะครับจะทำงานประสานกันนะคนที่เป็นโรคมะเร็งเกิดจากความเสื่อมของอวัยวะพร้อมกัน3ตัวนั่นก็คือ1ไขกระดูกครับนี่ไขกระดูกครับในแกนกลางของกระดูกจะมีไขกระดูกจะผลิตเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงและก็ผลิตเกล็ดเลือดเม็ดเลือดขาวทำหน้าที่คอยฆ่าเชื้อโรคนะเม็ดเลือดแดงนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์และขนก๊าซคาร์บอนออกมาเกล็ดเลือดทำหน้าที่ล็อกเลือดเมื่อเจอออกซิเจนโดยตรงนะหรือว่าเป็นแผลต่างๆเนี่ยนะครับจะมีเกล็ดเลือด เพราะถ้า เอาเลือด3ตัวนี้ทำงานไม่สมบูรณ์นี่นะครับก็จะเกิดปัญหาเกิดโรคต่างๆนะครับแต่มะเร็งเกิดจาก3สาเหตุ1ไขกระดูกเสื่อม2ตับเสื่อมครับตับนี่เปรียบเหมือนพ่อครัวนะควบคุมกระเพาะควบคุมลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ควบคุมถุงน้ำดีนะอันนี้คือหน้าที่ของตับนะครับจะคอยผลิตสารอาหารให้กับร่างกายได้กินนั่นเองนะครับและยังมีอีกตัวนึงครับที่เสื่อมนะมะเร็งเสื่อม3อย่างนะคือไขกระดูกตับตับอ่อนครับตับอ่อนเป็นผู้ช่วยตับนะทำหน้าที่รับผิดชอบในการย่อยอาหาร2หมู่นั่นก็คือผลิตน้ำย่อยไปย่อยโปรตีนให้กลายเป็นกรดอะมิโนหน้าที่2ผลิตอินซูลินขึ้นมาย่อยน้ำตาลให้กลายเป็นกลูโคสนะแล้วสารอาหารจะถูกเก็บไว้ในตับทั้งหมดนะตับก็จะปล่อยสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดไปเลี้ยงเซลล์นะครับ สามอวัยวะนี้ถ้าเสื่อมนะครับก็จะเกิดการเป็นมะเร็งทันทีนั่นคือ ไล่ทีละตัวนะครับถ้าไขกระดูกเสื่อมนะเม็ดเลือดแดงก็จะตัวเล็กนะจะดูดอากาศได้ไม่ดีก็จะเหนื่อยง่ายหายใจแรงนอนกรนมีกระมีติ่งเนื้อนะ มีลิ่มเลือดนี่คือ ไขกระดูกเสื่อมนะครับนะ ต่อมาตับเสื่อมถ้าตับเสื่อมเนี่ยตับทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยมาย่อยไขมันด้วยนะครับเพราะถ้าตับเสื่อมเนี่ยอุจจาระจะไม่สีเหลืองเพราะน้ำย่อยที่มาตรงนี้สีเหลืองนะครับก็คือจะท้องผูกผิวแห้งเพราะน้ำมันออกทางผิวไม่ได้นะคนถ้าตับเสื่อมนะครับผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแข็งส้นเท้าแตกถ่ายยากอุจจาระเนี่ยออกเป็นก้อนกลมๆแห้งๆไม่มีเมือกหุ้มนะครับนี่คือตับเสื่อมถ้าตับดีนะครับอุจจาระใหญ่ยาวเหลืองลื่นลอยน้ำผิวมันอุจจาระก้อนใหญ่นะแล้วยาวสีเหลืองลื่นลอยน้ำผิวมันคือที่ยาวนี่ก็เพราะว่า มันมีน้ำเมือกในลำไส้ใหญ่นะครับ เนี่ยมีน้ำเมือกคอยหุ้มอุจจาระเพราะฉะนั้นคนถ้าตับไม่ดีอุจจาระจะแห้งหมดครับลำไส้ใหญ่จะไม่หลั่งน้ำเมือกอุจจาระจะไม่สีเหลืองตามน้ำย่อยนะครับก็แสดงว่าน้ำย่อยไม่ยอมไปย่อยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้อุจจาระเป็นก้อนแห้งๆกลมๆนะ กินเบื่ออาหารเพราะกินอาหารมันไม่ย่อยมันจุกที่ลำคออาหารดันขึ้นด้วยบางทีต้องกินน้ำก็กลืนน้ำไม่ลงผิวจะแห้งเพราะตับเนี่ยทำหน้าที่ผลิตน้ำย่อยไปย่อยไขมันไขมันมันทำหน้าที่จับสารพิษแล้วดันออกทางผิวนั้นคือหน้าที่ที่1นะหน้าที่ที่2คือสร้างเนื้อสมองหน้าที่ที่3คือปรับสมดุลฮอร์โมนนะทำให้เราไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แก่นะครับหน้าที่4สร้างความร้อนที่แผ่นหลังเนี่ยแผ่นหลังเราจะมีน้ำมันไปสร้างความร้อนหน้าที่ที่5ก็คือ จับสารพิษออกมาทางผิวผิวต้องมันเพราะคนผิวแห้งก็เลย เป็นโรคตับนั่นเองนะเอาตัวต่อไปนะตับอ่อนไม่ยอมย่อยโปรตีนกับย่อยน้ำตาลนะครับทำให้มีโปรตีนกับน้ำตาลเนี่ยในเลือดสูงเป็นโปรตีนโมเลกุลคู่ก้อนใหญ่เซลล์ร่างกายกินไม่ได้นะครับพอเซลล์ร่างกายกินไม่ได้ก็ปล่อยกลับทำให้ในเลือดเนี่ยมีโปรตีนและน้ำตาลสูงสมองก็จะสั่งให้ไตเนี่ยนะฟอกทิ้งเป็นปัสสาวะสรุปเลยนะครับว่าคนที่เป็นมะเร็งจะต้องอวัยวะเสื่อม3อย่างนะครับ1ไขกระดูกเสื่อมคือเหนื่อยง่ายหายใจแรงนอนกรนมีกระมีติ่งเนื้อ มีไฝขึ้นนะตามตัวผิวจะไม่เรียบเนียนโดยเฉพาะที่ลำคอนะ2ตับเสื่อมก็คือ ท้องผูกอุจจาระไปทางสีน้ำตาลสีดำ แล้วก็ น้ำเมือกก็ไม่มีหุ้มอุจจาระเลยทำให้อุจจาระสั้นอุจจาระเป็นก้อนกลมนะครับ แล้วก็มีไขมันในเลือดสูงเพราะน้ำมันต้องออกทางผิวแต่ว่าคนเป็นโรคตับน้ำมันถูกปิดออกทางผิวไม่ได้นะครับนะเอาต่อไปตับอ่อนก็จะทำให้ปัสสาวะกลางคืน2รอบขึ้นไปนะครับกลางวันเราไม่นับแล้วกันนะใครที่ปัสสาวะกลางคืน2รอบขึ้นไปนะครับ3โรคนี้อย่าเจอกันครับถ้า3โรคนี้มาเจอกันเมื่อไหร่คนนั้นมีสิทธิ์ที่จะเป็นมะเร็ง มะเร็งไปตรงไหนอีกอยู่ที่ช้ำลำไส้มะเร็งลำไส้ครับช้ำลำไส้เล็กมะเร็งลำไส้เล็กช้ำกระเพาะมะเร็งกระเพาะช้ำโคนลิ้นเป็นมะเร็งโคนลิ้นช้ำสมองเป็นมะเร็งสมองช้ำมดลูกมะเร็งมดลูกช้ำปอดมะเร็งปอดนะครับ คนถ้ามะเร็งนี่ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเป็นมะเร็งที่อวัยวะทั้งสองข้างเช่นปอดมีสองข้างไตมีสองข้างมดลูกมีสองข้างนะครับ ถ้าผิวแห้งซีกไหนจะเป็นมะเร็งซีกนั้นครับ ผิวแห้งซีกซ้ายก็จะเป็น ปอดด้านซ้ายนะ ไตด้านซ้าย มดลูกด้านซ้ายนะสมองด้านซ้ายนะครับ แห้งด้านไหนเป็นด้านนั้นนะครับนี่คือถ้าเป็นมะเร็งข้างใดข้างหนึ่งนะครับเต้านมอะไรก็แล้วแต่ละแต่ถ้าจะเป็นมะเร็ง อวัยวะเดียวเช่นมะเร็งตับนี่แห้งทั้งคู่เลยครับผิวจะแห้งทั้งตัวเลยนะมะเร็ง ตับมะเร็งลำไส้นะมะเร็งเกี่ยวกับระบบลำไส้มะเร็งกระเพาะมะเร็งโคนลิ้นอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้ถ้าเป็นเนี่ยผิวจะแห้งทั้งตัว นะครับเพราะวันนี้วิธีป้องกันมะเร็งนะครับ โดยธรรมชาติหนึ่งคุณต้องกิน ใบไม้เพื่อฟื้นฟูไขกระดูกนะต้องกินผักใบเขียวและกินมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงและต้องผ่านการเคี้ยวเท่านั้นนะครับเพราะคนเป็นมะเร็งมีพฤติกรรมเหมือนกันหมดเลยคือไม่ค่อยเคี้ยวอาหาร น้ำลายเราเป็นยานะครับน้ำลายของเราเป็นยาถ้าเคี้ยวอาหาร 30-40 ครั้งขึ้นไปเนี่ยถ้าใครเป็นแล้วนะครับต้องให้เคี้ยว50 ครั้งขึ้นไปนะครับต้องกินผักใบเขียวมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงมื้อเย็นไม่ได้ไม่นับนะมื้อเย็นนี่ร่างกายไม่ต้องการคลอโรฟิลล์นะเพื่อฟื้นฟูไขกระดูก2ตับครับอาหารที่บำรุงตับคือพวกเมล็ดพืชทั้งหมดนะเม็ดเดือยเม็ดงาเม็ดถั่วยกเว้นถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองเรากินเยอะเกินไปแล้วนะครับ งาดำอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาต้มกินหรือมาบดกินแต่ห้ามเอาไปคั่วให้เกิดไหม้เกรียมนะครับนั่นคือบำรุงตับคือกินพวกเมล็ดพืชจะไปบำรุงตับนะจมูกข้าวหรือที่มาจากเมล็ดพืชเกือบทั้งหมดจะไปบำรุงตับนะ2ตับอ่อนฮะไอ้3ตับอ่อนนะตับวิตัว อาหารที่บำรุงตับอ่อนนี่ก็คือพวก สมุนไพรเช่นเปลือกสมุนไพรรากสมุนไพร เนื้อสมุนไพรเนื้อผลไม้นะเนื้อผลไม้เปลือกผลไม้รากผลไม้ต้นผลไม้นะครับนี่จะบำรุงตับอ่อนนะครับเพราะวันนี้นะใครเป็นมะเร็งแล้วก็ ให้กินอาหารตามที่ว่านะกินเมล็ดพืชเอามาบดกินผักใบเขียวตอนเช้าตอนเที่ยงนะครับอาหารกลางคืน 6 โมงเย็นไปแล้วไม่ควรกินนะครับเพราะคนเป็นมะเร็งเนี่ย มักจะเป็นคนที่ทำงานกลางคืนนะอาชีพกลางคืนเพราะตับเราเนี่ยนะครับมันทำงานผลิตอาหารกลางวันเพื่อมาเก็บไว้ที่ตัวกลางคืนมันจะปล่อยสารอาหารเข้ามาซ่อมเซลล์ถ้าเราไปกินอาหารกลางคืนทำให้ตับเขาสับสนครับตับ ผิดหน้าที่ของเขาเพราะหน้าที่กลางคืนเขาทำอีกหน้าที่หนึ่งกลางวันก็ทำอีกหน้าที่หนึ่งมันอาหารกลางคืนเราก็ต้อง หยุดกินถ้าเป็นแล้วหรือผิวแห้งแล้วนะครับหยุดกินได้แล้ว6 โมงเย็นต้องเลิกเลยนะครับแล้วก็ ตัวอาหารที่ทำลายตับอ่อนก็คือพวกน้ำตาลทรายขาวผงชูรส พวกน้ำอัดลมนะอาหารที่ทำลายไขกระดูกก็พวกอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนทั้งหมดรวมถึงของดองนะพวกน้ำส้มสายชูก็ถือว่าไม่ดีนะครับไปทำลายตับหรือไปดูดบุหรี่จัดที่มีก๊าซคาร์บอน คือมีในของดองมีในบุหรี่มีในขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบขนมทอดกรอบอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เราต้องเลิกอาหารประเภทนั้นอาหารที่ทำลายตับนะครับก็มีเหล้ากับน้ำมัน นะครับใครกินเหล้าจัดกินเหล้ากลางคืนด้วยยิ่งแรงกินน้ำมันพืชนะน้ำมันพืชเขากลั่นที่อุณหภูมิ200องศาทำให้น้ำมันพืชที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะตับย่อยไม่ได้เลยมาเกาะที่ขั้วตับนะตับย่อยไม่ได้ก็เลยทำให้ผิวแห้งท้องผูกเป็นโรคตับนั่นเองนะครับก็ลดกินน้ำมันพืชหันไปกินน้ำมันหมูน้ำมัน มะพร้าวก็ได้ที่สกัดเย็นนะครับนี่คือการถ้าเป็นแล้วนะใครที่เป็นแล้วนะคุณต้องเคี้ยวอาหาร30 ครั้งขึ้นไปกินผักให้เยอะกินเมล็ดพืชให้เยอะกินสมุนไพรทุกอย่างนะก็ศึกษาดูจริงแล้วกันว่าสมุนไพรอะไรบ้างนะครับแต่ว่าของแสลงที่เป็นนะขอย้ำอีกทีไขกระดูกจะพังต่อเมื่อเรากินอาหารที่มีก๊าซคาร์บอนเข้าไปขนมปังคุกกี้ข้าวเกรียบขนมทอดกรอบของหมักของดองนะทำลายไขกระดูกนะครับแล้วก็พวกบุหรี่ก็มีก๊าซคาร์บอน 3ทำลายตับอ่อนการโดยกินน้ำตาลทรายขาวผงชูรสน้ำอัดลมก็ต้องหยุดนะครับ 4ทำลายตับก็กินน้ำมันพืชกินเหล้ากลางคืนจัด นี่คือต้นตอของมะเร็งครับเพราะการสมุนไพรอะไรแล้วแต่ที่กินแล้วเนี่ยสามารถทำให้ผิวมันขึ้นได้นั่นแสดงว่าบำรุงตับ ทำให้ถ่ายดีผิวมันนั่นแสดงว่าบำรุงตับ สมุนไพรแล้วแต่ที่กินแล้วทำให้การปัสสาวะกลางคืน2รอบขึ้นไปเหลือครั้งเดียวตอนใกล้สว่างทีเดียวได้ผลในเรื่องมะเร็งสมุนไพรแล้วแต่พอกินแล้วนอนไม่กรนครับคนถ้าไขกระดูกดีเนี่ยจะนอนไม่กรนนะนอนยังไงก็ไม่กรนครับอาจจะกรนนิดหน่อยช่วงหัวค่ำเท่านั้นเองนะครับนะเพราะว่าไขกระดูกนี่ผลิตเม็ดเลือดขาวช่วยฆ่าเชื้อโรคผลิตเม็ดเลือดแดงนะนำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ขนก๊าซคาร์บอนออกมาทิ้งผลิตเกล็ดเลือดไว้ล็อกเลือดเมื่อเราเป็นแผลนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีลิ่มเลือดนั่นก็คือ เม็ดเลือดแดงมีปัญหานะใครที่ติดเชื้อแล้ว ตัวไม่ร้อนก็แสดงเม็ดเลือดขาวมีปัญหานะใครที่มีเลือดออกไม่หยุดก็คือเกล็ดเลือดนะครับเพราะวันนี้นะคนเป็นมะเร็งกันเยอะมากดาราอะไรต่างๆเป็นกันเยอะมากแล้วโรงพยาบาลยังรักษาไม่ได้นะครับเพราะถ้ารักษาได้ท่านก็คงไม่เห็นคนดังเสียชีวิตด้วยมะเร็งนะครับอันนี้คือการรักษามะเร็งเบื้องต้นที่ท่านสามารถทำเองได้ที่บ้านนะเราสามารถเอาอาหารการกินมากินที่บ้านได้นะครับนะซึ่ง การรักษามะเร็งคือต้นเหตุของมะเร็งเหมือนที่ว่าไปการรักษาก็เหมือนที่ว่าไปนะครับแต่ถ้าท่านใดบอกว่า กลัว กังวลนะครับก็สามารถเข้าไปดูในเพจผมได้นะครับเพจภูริศสิทธิพิทักษ์นะครับนะซึ่งเราจะอธิบายอยากรู้อะไรอธิบายเพิ่มเติมนั้น คนจะไม่เป็นมะเร็งคือคนที่นอนไม่กรน ผิวมันปัสสาวะใกล้สว่างทีเดียวครับคนที่จะไม่เป็นมะเร็งเด็ดขาดนะครับถ้า3อย่างนี้มาเจอกันแล้วมีการช้ำถึงจะเป็นมะเร็งนะครับไม่งั้นเราไม่เป็นหรอกครับแต่ทุกวันนี้ท่านก็เห็นว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยเรามีน้ำตาลทรายขาวเรามีผงชูรสเราไม่รู้ตัวหรอกครับเราไปกินอาหารที่มีน้ำมันพืชซึ่งกลั่นที่อุณหภูมิสูงเกินไปในสหรัฐอเมริกาตอนนี้เขาห้ามกินน้ำมันพืชแบบนี้และก็ห้ามผลิตด้วยนะครับต้องสกัดเย็นข้อเสียของสกัดเย็นคือมันมีกลิ่นของพืชนั้นๆนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันไม่ทำร้ายร่างกายนะครับเอาละครับใคร ที่มีปัญหามะเร็งก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้นนะครับแก้ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ศึกษาฟังผมหลายๆรอบก็ได้นะครับก็อาจจะพูดเร็วไปบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆกลไกของร่างกายมันจะมีเยอะแยะกว่านี้เป็นเรื่องของต่อมไร้ท่อฮอร์โมนอะไรต่างๆอีกเยอะแยะซึ่งเราไม่สามารถที่จะพูดได้หมดนะครับเวลามีจำกัดนะครับวันนี้ก็ คงมีเพียงแค่นี้นะครับท่านใดที่ มีปัญหาก็รีบแก้ด่วนครับ